เขาชอบตบตีเขามากนะเพื่อจะเอาคะแนนเสียงของผู้หญิงเนี่ยก็เลยออกกฎหมายเรื่องที่เกี่ยวกับการห้ามค้าขายเหล้าก็ได้ผลนะปรากฏว่าชนะนะได้เป็นประธานาธิบดีนะครับแล้วก็ต้องออกกฎหมายมาแบบนี้ขึ้นมาจริงๆนะครับก็คือออกกฎหมายห้ามขายเหล้า ทีนี้พอห้ามขายเหล้าเนี่ยนะต้องบอกก่อนประชาชนไทยต้องเข้าใจว่ากฎหมายคืออะไรนะครับหลายท่านบอกว่าโอ้ยกฎหมายคืออำนาจไม่ใช่นะครับ คือกฎหมายคือข้อตกลงกันอยู่ร่วมกันครับ คุณอย่าไปให้เขาหลอก วันนั้นถามจริงว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยเวลาไม่ได้ผ่านรัฐสภาด้วยนะครับ แต่เป็นการใช้อำนาจของประธานาธิบดีสหรัฐในเวลานั้นนะครับซึ่งมีอำนาจพิเศษซึ่งเขาจะใช้ตรงนี้ได้นะครับในกรณีพิเศษแล้วก็ใช้เพื่อทำให้ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นยุคของ แล้วก็ทำให้เกิดพร้อมอย่างนี้คือคนประเทศนั้นในอเมริกาเนี่ยเขาต้องการดื่มเหล้ากันนะ เพราะเขาเป็นประเทศหนาวนะครับการดื่มเหล้าก็ถือเป็นวัฒนธรรมปกติเลยเนี่ยครับ แต่พอคุณไปห้ามไม่ให้ดื่มเหล้าปุ๊บ แน่นอนนะครับไอ้ความต้องการของคนจำนวนมากเนี่ยเขาไม่ได้ยินยอมด้วย นะครับแล้วคุณก็ไม่ได้ผ่านกฎหมายนี้ในสภา คุณใช้สิทธิ์เฉพาะของประธานาธิบดีคุณออกมาปรากฏว่าคนทั้งหลายในประเทศส่วนใหญ่เขาอยากกินเหล้าแล้วคุณไปห้ามเขามันก็เกิดทำให้กระบวนการอยากนอกกฎหมายมันเยอะ พอคุณห้ามไอ้คนอยากกิน demand มันมีครับเดี๋ยว supply มันต้องมา การออกกฎหมายห้ามขายเหล้าในอเมริกาวันนั้นก็คือการผลักงบประมาณออกไปหมุนนอกระบบเนี่ยนะครับ ในการซื้อเหล้าเนี่ย อัลคาโปนในวันนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามีรายได้เป็นร้อยล้านเหรียญต่อปีต่อปีนะฮะ คนเดียวนะ เพราะว่าอัลคาโปนเนี่ยไปทำกิจการนอกระบบ ทีนี้ลองคิดดิครับ พอมีเงินหมุนนอกระบบจำนวนมหาศาลอัลคาโปนก็มีอำนาจถูกไหมครับ เพราะมีเงินเยอะครับ พอมีเงินเยอะเพราะเนื่องจากว่า demand support ที่ anti กฎหมายอันนี้มันเยอะคนไม่เอาด้วยเยอะก็มีเงินไปสนับสนุนอัลคาโปนเยอะ แล้วเงินมันออกนอกระบบแทนที่สหรัฐจะได้ภาษีตรงนี้ก็ไปบำรุงประเทศก็เอาไปให้อัลคาโปนและพรรคพวกที่เกิดเป็นมาเฟียในอเมริกามากมาย จากการขายเหล้าเถื่อนนะครับขยายตัวออกกายออก ธุรกิจอัลคาโปนขยายตัวไปครับ ขายเหล้าเถื่อนก็เกิดคอร์รัปชันขึ้น มีเงินมหาศาลอัลคาโปนก็มีเงินเอาเงี้ยไปซื้อเจ้าหน้าที่รัฐ เพราะมีเงินอยู่ในมือเยอะ ล้านหนึ่งไม่ขาย2 ล้านขายไหม3 ล้านขายไหม5 ล้านขายไหม10 ล้านขายไหมเขามีเงินจะซื้อข้าราชการได้ครับ เพราะเงินมันนอกระบบมันเยอะ บ้านเมืองเราก็เป็นแบบนี้ครับ แต่ของเราเป็นหวยไอ้นั่นมันเป็นเหล้า เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นในสหรัฐเวลานั้นครับ ทนอยู่10 กว่าปีครับจากปี 1920 จนถึง 1933 ต้องเลิกกฎหมายฉบับนี้ เพราะว่าเอาไม่อยู่ครับ ธุรกิจอัลคาโปนและพรรคพวกมาเฟียขยายตัวทีนี้ไม่ทำอย่างเดียวครับพอเรามีเงินเหมือนผมเป็นนักธุรกิจแต่บังเอิญผมเป็นนักธุรกิจในระบบ เวลาผมมีเงินหนึ่งผมก็ต้องกระจายธุรกิจความเสี่ยงของผมออกไปก็ต้องเอาเงินจากธุรกิจหนึ่งไปลงธุรกิจอื่นๆอีกมากมาย แต่บังเอิญผมเป็นนักธุรกิจที่อยู่ในความสว่าง แต่ทีนี้อัลคาโปนเนี่ยนะครับเป็นนักธุรกิจที่อยู่ในความมืด เพราะฉะนั้นธุรกิจที่เขาจะลงทุนต่อไปเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นธุรกิจผิดกฎหมายแล้วทำได้ไหมครับทำได้เพราะเขามีเงินที่จะยัดเจ้าหน้าที่ตำรวจมีเงินจ่ายเงินให้ตำรวจในสหรัฐเวลานั้นเวลาใครจะมาจับอัลคาปรากฏว่าอัลคาโปนรู้ก่อนตำรวจ ไอ้คนจะมาจับรู้ทีหลังไง ก็คือคอร์รัปชันเกิดขึ้นมากมายเพราะอัลคาโปนใช้เงินจำนวนมหาศาลนี้ซื้อได้ แล้วไม่ใช่อัลคาโปนคนเดียวผมบอกแล้วมันเกิดมาเฟียขึ้นเต็มสหรัฐ เกิดธุรกิจผิดกฎหมายมากมายตามมาด้วยการค้าขายยาเสพติด การเรียกค่าคุ้มครอง ธุรกิจโสเภณีโอ้โหบานเป็นดอกเห็ดธุรกิจอัลคาโปนเติบโตมากมายเพราะเงินนอกระบบไปหมุนอยู่ในมาเฟียเหล่านี้จำนวนมากรัฐไม่ได้อะไร ผมบอกว่าผมแนะนำคุณประยุทธ์นะ คุณอยากผมก็สงสารนะผมบอกให้แต่ว่าคุณคงไม่ทำหรอกคุณไม่กล้าทำนะเพราะคุณมาเฟียตัวใหญ่ของประเทศนะ ธุรกิจนี้มันอยู่ในมือคุณใช่ไหมล่ะผมรู้เพราะฉะนั้นคุณไม่กล้าทำหรอกครับ ถ้าคุณอยากจะทำให้มันดีคอร์รัปชันหมดไปนะคุณเอาหวยขึ้นบนดินนะวันนี้ เอาเงินที่มันหมุนนอกระบบเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนล้านนี่นะครับ ซึ่งลองคิดสิครับมันหมุนนอกระบบแบบนี้มันหมุนอยู่ในมือคนชั่ว มันหมุนอยู่ในมือ โจรน่ะคุณนึกสิ โจรมีเงินเยอะขนาดนี้หมุนอยู่ในสังคมของเขาไม่จ่ายภาษีด้วยมันทำอะไรได้บ้างล่ะครับไอ้โจรเนี่ย สารพัดตั้งแต่ซื้อนักการเมืองซื้อทหารซื้อตำรวจ บ่อนมันถึงมีทั่วไปหมดนะครับ ยาเสพติดมันถึงเต็มไปหมดไงครับประเทศนี้ คุณลองคิดดูนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นเหตุที่คุณทักษิณพยายามเอาหวยขึ้นบนดินแล้วมันน่าแปลกใจพี่มินซันครับ วันที่โค่นคุณทักษิณวันแรกทหารชุดนั้นเขาเรียกอะไรฮะของคุณสุรยุทธ์จุลานนท์เนี่ยของบิ๊กบังเนี่ย ชุดปี949เนี่ยนะ พอขึ้นมาครอบครองประเทศสิ่งที่ทำก็คือสิ่งทำสิ่งแรกเลยนะผมไม่รู้มันเดือดร้อนอะไรกับหวยใต้ดินนักหนาเนี่ย คือคุณทักษิณเอาหวยขึ้นบนดินไอ้นี่รัฐประหารโครมปั๊บครับสิ่งแรกที่ทำคือเอาหวยลงใต้ดินทันทีครับ มันเดือดร้อนครับพี่ มันมีเงินหมุนอยู่ในวงการนี้เป็นหมื่นหมื่นล้านโอ้โหผมว่ามากกว่านั้นนะครับ และทุกวันนี้มันหมุนออกนอกประเทศด้วย หมุนไปสิงคโปร์หมุนไปพม่าเพราะมันมีเดี๋ยวนี้มันแทงการพนันทางออนไลน์ครับ แล้วบ่อนที่จับในวันนี้ทุกวันนี้คุณไปดูนะครับเป็นบ่อนนอกประเทศที่แลกเข้ามา คุกเงินเข้าไปทั้งนั้นน่ะ ส่วนไอ้โต๊ะบอลไอ้ที่มันอยู่ที่พวกคุณดูแล มันไม่โดนจับแล้วครับ ไอ้โต๊ะบอลที่โดนจับไอ้บ่อนที่โดนจับมันเป็นบ่อนที่นายทุนต่างประเทศมันเอามาลงงานมันเอามาลงนะครับ ก็เรียกว่ามาขโมยกูก็ไม่ยอมอ่ะ ตรงนี้ครับถ้าเอาการพนันขึ้นบนดินได้ มันจะมีประโยชน์มหาศาลคุณประยุทธ์ คุณลองเปิดเมืองคาสิโนสัก2 เมืองเลยครับ ในเมืองไทยเนี่ยครับ มันจะช่วยมากเลยนะครับวันนี้คุณส่งออกคุณก็ไม่มีใช่ไหม ถูกไหมนักท่องเที่ยวก็ไม่เข้านักท่องเที่ยวเข้าก็ไม่จ่าย คือนักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามาวันนี้มันไม่เคยมันเป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพต่ำ คนจีน1 คนเนี่ยนะครับซื้อของบางทีนะ5 คนกิน <laughs> จานเดียวอ่ะนะไม่จ่ายจริงๆเป็นนักท่องเที่ยวที่มีแต่ปริมาณแต่ถ้าคุณเปิดบ่อนเนี่ยนะคุณจะดึงเงินนักท่องเที่ยวที่ไม่มีคุณภาพเนี่ยมันจะดึงเงินมาจ่ายคุณได้เยอะเลย นะครับ แล้วการส่งออกคุณไม่ต้องง้องานการลงทุนไม่ต้องห่วงเลยครับถ้าคุณมีบ่อนเนี่ย นะครับแล้วคุณอย่าไปห่วงว่ามอมเมาประชาชนอันนี้ไปตอแหลกันที่ไหนก็ไปนะ รัสเซียนะในยุคหนึ่งที่เศรษฐกิจเขาตกต่ำเขาทำอะไรฮะเปิดเมืองคาสิโนเพิ่ม คุณอย่าคือต่างประเทศเขารับรู้กันหมดว่าคาสิโนเนี่ยมันเป็นระบบเศรษฐกิจที่หมุนที่เร็วที่สุด และเป็นเคล็ดลับในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจประเทศครับ แต่คุณไม่มีครับเพราะคุณเอาไปหมุนนอกระบบ คุณแดกกันเองครับใช่ไหม นะครับอ้าว
ครับ
ก็สรุปว่า
คือต
เพราะฉะนั้นทางออก
กลงไป
ของประยุทธ์วันนี้นะคุณต้อง
ครับ
พิจารณาตรงนี้นะครับ และเพราะฉะนั้นเรื่องไอ้ คอร์รัปชันอย่างที่บอกครับว่า ถ้าคุณไม่แก้ด้วยวิธีนี้ คุณเนี่ยอย่ามาพูดให้มันเพ้อฝันเล่นนะครับ เรื่องอันนี้อีกด้วยนะฮะอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องเตือนคือผมดูแล้วว่า แถลงนโยบายออกมา12ข้อ ข้อที่มันน่าจะอันตรายที่สุดคือเรื่องของ สถาบัน ประยุทธ์บอกว่าจะปกป้องสถาบันมากนะครับ แล้วก็บอกว่า โดยวิธีอะไรรู้ไหมฮะ จะ อะไรฮะเร่งมือจับ นะผู้กระทำผิดมาตรา112ให้มากขึ้น จะสืบค้นให้มากขึ้นจะจับให้มากขึ้น ประยุทธ์ครับตกลงว่าคุณปกป้องสถาบันหรือคุณกำลังทำลายสถาบันครับ ผมบอกว่าวิธีที่คุณทำเนี่ยนะฮะ เด็กบริสุทธิ์หนึ่งคนที่เขาต้องมาตรา112เนี่ยมีพ่อมีแม่ไหม นะครับ มีญาติไหมครับ จากคนที่ไม่เคยรู้เรื่องเลยนะครับ ลูกเขาโดนจับ112ท่านนี้ครับ เขาจะรู้สึกยังไงสถาบันนะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย คุณกำลังทำอะไรประยุทธ์ ผมว่าคุณนี่จะโค่นล้มสถาบันซะด้วยซ้ำนะครับ สิ่งที่คุณทำคือกำลังจะแยกประชาชนออกจากสถาบันใช่ไหม คุณจะทำให้สถาบันกับประชาชนเนี่ย ทะเลาะกันใช่ไหมเนี่ยที่คุณทำเนี่ย คุณจับ112มีประโยชน์กับสถาบันเหรอครับผมถาม ตั้งแต่คุณจับมาเป็นไงครับสถาบันเป็นยังไงครับ ประชาชนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามสถาบันมีมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะคุณจับหนึ่งมันแตกอีก10เพราะญาติเขามีครับ แล้วก็ถือว่าไม่ยุติธรรมครับ เพราะลูกเขาไม่ได้ไปปล้นใคร แต่คุณดำเนินการรุนแรงกับเขาขนาดนี้เนี่ย คุณต้องการทำอะไรประยุทธ์บอกมาตรงๆ คุณต้องการทำลายสถาบันใช่ไหม คุณจะเป็นประธานาธิบดีป่ะ คุณคิดสิ่งที่คุณวางระบบทั้งหมดวันนี้มันอันตรายอย่างยิ่ง คุณรวบอำนาจไว้ที่คุณเรียบร้อยแล้วผมเคยพูดถึงทหารฟาสซิสต์นะครับ อย่าคิดว่ามันไม่มีนะสิ่งที่คุณทำวันนี้ดอกสอนมันชี้ไปแบบนั้น น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนโยบายที่คุณออกมา12ข้อเนี่ยนะ สถาบันอยู่ได้ด้วยความรักของประชาชน นะครับ สิ่งที่คุณทำคือการทำลายความมั่นคงของสถาบันในวันนี้ คุณอย่าคิดคุณรู้ผมรู้ คุณไม่โง่หรอกนะครับ คุณทำคุณเจตนาผมรู้ นะครับ อ้าวนะครับเป็นเรื่องสั้นเรื่องนโยบายประยุทธ์ก็มีประมาณนี้ครับพี่
ครับโอ้ขอบคุณคุณโด่งสถานการณ์การเมืองนี่มันเกี่ยวพันกันไปหลายเรื่องทั้งบนดินใต้ดินผมเคยอ่านรายงานธนาคารโลกเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ย มันนับเงินไอ้ GDP ต่อหัวเนี่ยไม่มีทางนับได้เพราะว่ามันมีเงินมืดที่ประเทศไทยไม่ได้เอามารวม
ใช่ ใช่ครับ
เขาบอกว่ามันสูงถึง 70% ที่นับไม่ได้ผมก็ยังไม่อยากจะเชื่อแต่ฮะมันสูงมากขนาด
จริงเหรอฮะ คือเราไม่รู้ปริมาณที่แน่นอนนะครับพี่เมธเราไม่รู้เลยว่าหมุนอยู่นอกเท่าไหร่นะฮะมีแต่การประมาณเท่านั้นเอง
ครับ
ที่ผมพูดหมื่นล้านเนี่ยผมว่ามันยังน้อยไปเยอะนะฮะ
ผมว่ามากกว่านะครับ
ถ้าพี่เมธบอกว่า 70% นี่ผมบอกเยอะเลยนะ
ครับเยอะมากครับเรานับไม่ได้เป็นประเทศเดียวที่
ครับ
เงินขาวเงินดำเนี่ยมันออกเข้ามา เป็นเงินบริสุทธิ์ไปหมดคือบ้านเราธนบัตรเนี่ยยังใช้ได้ คือพิมพ์ออกมาแล้วก็วิ่งซื้อวิ่งขายผลัดเปลี่ยนกันหลายมือ แต่ในต่างประเทศตอนนี้มันปราบไปพวกเงินคอร์รัปชันเงินดำเงินมืดอะไรเนี่ยโดย การให้คนเนี่ยใช้เงินไอ้โดย credit card ใช้บัตรไปรูดไปซื้อหมดแม้จะซื้อของแค่ไม่เท่าไหร่ก็ใช้วิธีรูดเอาเพราะว่า
อืม
ไอ้ credit card ที่มันรูดเนี่ยมันตามมันเป็นประวัติศาสตร์ของผู้ใช้เงินว่าไปซื้ออะไรที่ไหนยังไงเพราะฉะนั้น คุณรูดเข้าไปมากๆเขาก็ต้องถามหาว่าคุณมีเงินรายได้เท่าไหร่มีแหล่งที่มาของเงินมันก็ต้องสืบเสาะกันได้ เพราะฉะนั้นประเทศที่อยู่ในยุโรปอเมริกาจะใช้วิธีนี้ทั้งนั้น
ครับ
คนที่มีเงินประเภทเงินดำเงินมืดเนี่ย ถึงอยากจะโอนมาอยู่แถว เมืองลาวเมืองเขมรเมืองไทย
อืม อืม
<laughs> เพราะเป็นสวรรค์เขาบอกเป็นสวรรค์ไม่ต้องไปไอ้หมู่เกาะอะไรทั้งหลายที่รับฟอกเงิน
อืม ใช่ อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราก็
เนี่ย
ค่อยว่ากันต่อไปในอนาคตเราอาจจะหาเรื่องมา
ก็ อีกนิดนึงนะเตือนนิดนึงสำหรับผมได้ยินเรื่องของการจะขายพันธบัตรนะฮะโดยมีอายุ100
ครับ
ปีของรัฐบาลนายประยุทธ์เนี่ย ซึ่งตอนนี้ข่าวมันเงียบไปแล้วนะแต่ถ้ามีจริงๆผมก็บอกว่าต้องเตือนพี่น้องประชาชนที่จะซื้อพันธบัตรนะอายุ100 ปีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง ที่จะเป็นความฝันอะไรแบบนั้นนะครับ คือขณะนี้ถ้าขายจริงๆประยุทธ์กำลังเซ็งลี้ฮ้อขนาดหนัก เพราะเขาบอกว่าขนาดเนี่ยชาติ G7 นะญี่ปุ่นอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันเนเธอร์แลนด์เนี่ยอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นชาติที่มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจพอสมควรมากเลยนะฮะ เขาออกพันธบัตรเนี่ยขายยาวที่สุดเนี่ยไม่เกิน30ปี
ครับ
นะฮะถ้า100ปีเนี่ยก็เท่ากับว่ากว่าจะได้เงินคืนเนี่ยเป็น100ปีนะครับ
ครับ
แล้วก็ยิ่งนานเท่าไหร่เนี่ยนะฮะ เวลาขายคือเรียกว่า คือตอนนี้รัฐบาลมันกู้ไม่ได้นะฮะก็จะหาเรื่องนะครับในการขายพันธบัตรแล้วก็หาทาง เต็งลี้ต่อนะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าราคามันอยู่แค่ 30% ของราคาหน้าบัตรนั่นแปลว่า1ล้านบาทเนี่ยขายได้แค่33แสนเขาก็เอากันแล้ว
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้ามีเรื่องนี้ออกมาจริง โอ้โหนี่มันปิดประเทศแน่ๆครับพี่ คือเรื่องนี้มันเคยเกิดขึ้นในลาวแล้วนะฮะที่ลาวที่ทุกวันนี้เนี่ยเขาจะลงทุนอะไรเนี่ยจะต้องไปเอาคนต่างประเทศมาซิกแซกลงทุนเนี่ยนะครับแม้กระทั่งนายสนธิลิ้มทองกุลยังได้ประโยชน์ไปตอนนั้นไปโกงลาวเข้ามาแล้วก็กลับมาซะงั้นทุกวันนี้เข้าลาวไม่ได้นะประยุทธ์ไอ้สนธิเนี่ย
ครับ อ๋อครับ
นะลาวเอาตายนะ
ไปทำเหล้า ทำสถานีดาวเทียมลาวสตาร์
ไปทำหลอก ไม่ใช่
ลาวสตาร์
นั่นแหละ ครับนั่นแหละนะครับเนี่ยคือลาวตอนนี้ก็โดนจับตาดูเพราะว่าลาวเคยใช้วิธีนี้มาแล้วจนประสบความเสียหายไม่สามารถจะคืนเงินเขาได้นะฮะก็ทำให้
<laughs> ครับครับ
มีคำสั่งลาวไม่ให้ออกพันธบัตรอีกจนถึงวันนี้เพราะฉะนั้นลาวเนี่ยจะใช้เงินหมุนอย่างไรเนี่ยเขาถึงลำบากเวลานี้นะครับ
อ๋อ
ก็ยกตัวอย่างถ้าคุณออก100
อ๋อ
ปีเนี่ยคุณมองลาวเป็นตัวอย่างได้เลยฮะประเทศไทย ครับ
เรื่องนี้ก็ต้องเอามาขยายผลเพราะไม่งั้นคนหลงเชื่อ อาจจะไปบังคับการซื้อการขายหรือว่าไปหลอกคนสูงอายุที่มีเงินเก็บมาตลอดชีวิตให้ไปซื้อ เหมือนกับเข้าคิวซื้อพันธบัตรรัฐบาล อย่างนั้นเพื่อที่ว่ารัฐบาลจะจ่ายดอกเบี้ยให้ แล้วก็กินดอกไป100 ปีอะไรอย่างนี้อาจจะเป็นไปได้เพราะตอนนี้เราอยู่ในสภาพที่ ไม่มีเงินไม่มีใครให้กู้ ต้องกู้กันเองภายในประเทศครับ เอา
แล้วก็
วันนี้ก็โอเค
ล่าสุดเนี่ยมันมีการออกมาแล้วนะเพราะว่าเขาเพิ่งแถลงกันเมื่อไม่กี่เดือนมานี้
ครับ
คลังนะกระทรวงการคลังเคยแถลงเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคมบอกว่าปลายปีเนี่ยจะมีเศรษฐกิจเติบโตขึ้นนะประมาณ 2.6 แต่วัน